ยินดีต้อนรับนักเรียนป .หก นะคะกลับเข้าสู่ภาคเรียนที่สองนะคะเราอยู่กันในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณนะคะวันนี้นะเราจะมาทบทวนความรู้นะคะเกี่ยวกับ flowchart ซึ่งป .หก เนี่ย ชำนาญนะคะในการอ่าน flowchart ในการเขียน flowchart อยู่แล้วนะคะครูโมเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ ต้องมั่นใจในตัวเองนะคะครูโมเชื่อว่าเด็กทำได้นะเพราะว่าครูโมเป็นคนสอนมาเองกับมือคนสอนเขาเก่งนะคะ <laughs> อย่าทำให้ขายหน้านะอ่ามานะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะเราจะเป็นการทบทวนนะคะเกี่ยวกับสัญลักษณ์การทำงานนะแล้วก็เป็นโจทย์เบสิกง่ายๆนะคะให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้กันก่อนก่อนที่เราจะไปหนักหน่วงกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะพร้อมหรือยังนะคะใครไม่พร้อมไม่รู้แต่ครูโมพร้อมอ่าหมอก็พร้อมด้วย <laughs> อ่ามานะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์ก่อนนะ สัญลักษณ์ค่ะสำคัญที่สุดเลยเคยบอกอยู่เสมอว่าจำอะไรไม่ได้ถ้าให้เขียน flowchart จำอะไรไม่ได้ใส่ตัวนี้ให้ครูก่อนมันคือเม็ดแคปซูลนั่นเองนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีชื่อด้วยนะชื่อตรงนี้ก็คือเป็นเริ่มต้นหรือจบนะคะบางคนใช้เริ่มต้นสิ้นสุดได้เหมือนกันนะคะชื่อของเขานะการทำงานก็คือเอาไว้เป็นตัวบ่งบอกนะคะว่า flowchart ของเราที่มีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเพชรเยอะแยะเนี่ยเราจะเริ่มการทำงานที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีใบแผ่น flowchart อะไรมาก็ไม่รู้นะคะสิ่งแรกที่เด็กต้องมองหาก็คือมองหาตัวเม็ดแคปซูลนะคะมันจะเป็นตัวบอกจุดเริ่มต้นของการทำงานหรือจุดสิ้นสุดหรือจุดจบของการทำงานนั่นเองถัดมาค่ะรูปเพชรนะคะรูปเพชรเป็นเรื่องของการตัดสินใจ นะคะการตัดสินใจตัวนี้ค่ะเขาก็จะมีลักษณะพิเศษคือนะสัญลักษณ์อื่นๆเนี่ยเขาจะมีทิศทางนะคะพุ่งออกหรือพุ่งเข้าเนี่ยแค่หนึ่งลูกศรเท่านั้นตัวรูปเพชรหรือรูปของการตัดสินใจนะคะมีลักษณะพิเศษคือเขาจะมีทั้งหมดสองแขนนะคะมาต่อออกไปข้างนอกนะคะต้องทำมือยังไงอย่างนี้นะคะมันจะมีสองแขนนะคะแขนข้างหนึ่งก็จะเป็นเงื่อนไขกรณีเป็นเท็จอีกข้างหนึ่งก็คือเงื่อนไขกรณีที่เป็นจริงนะคะสุดอ่าถัดมาสุดท้ายที่ยังไม่ซ้ายสุดนะคะ มันคืออะไรสุดท้ายไม่ได้สุด อ่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเราก็จะเป็นชื่อของเขาคือการประมวลผลนะคะมีชื่อภาษาอังกฤษก็คือ process นะคะจำภาษาไทยไปมันคือการประมวลผลนะคะเป็นตัวที่ใช้แสดงการกระทำหรือการคิดคำนวณต่างๆนะคะหนึ่งช่องมีได้แค่หนึ่งการกระทำเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะวงกลมเป็นจุดเชื่อมต่อ นะคะเป็นจุดเชื่อมต่อที่อยู่ในหน้าเดียวกันนะส่วนใหญ่เราก็จะมาใช้ร่วมกับตัวรูปเพชรหรือการตัดสินใจนั่นเอง นะคะ สุดท้ายค่ะ คือลูกศรที่เป็นตัวบ่งบอกทิศทางว่า เอ๊ะทำงานในรูปเพชรเสร็จแล้วไปไหนนะทำงานในรูปสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วไปไหนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือชื่อว่าทิศทางใช้แสดงทิศทางในการทำงานซ้ายขวาบนล่างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูโจทย์ซิว่าพอเรารู้เรื่องสัญลักษณ์นี้แล้วเนี่ยในสถานการณ์ของโจทย์นะคะ เราจะเอาไปใช้ได้อย่างไรครูโมมีโจทย์มาค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับการทำงานบ้าน สถานการณ์เขาบอกว่าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานักเรียนต้องไปโรงเรียนนะคะอาจมีการบ้านและงานส่วนตัวที่ต้องทำในวันหยุด ซึ่งมีเพียงแค่สองวันหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ ไปโรงเรียนซะห้าเหลืออยู่สองวัน ซึ่งเป็นวันหยุดที่ดันมีการบ้านและงานบ้านที่ต้องทำด้วยอ่านะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องบริหารจัดการเวลาวันหยุดสองวันอันแสนสั้นของเราให้คุ้มค่านะคะ โดยเขาบอกว่าในวันหยุดเนี่ยนะคะ นักเรียนต้องซักผ้าและทำการบ้าน ถ้านักเรียนตื่นแต่เช้าวงกลมให้ บางคนเริ่มแล้วเฮ้ยมีท่าคือท่าหรือหากเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้ว่ามันต้องใช้สัญลักษณ์อะไรถูกไหมคะ ถ้าหากนักเรียนตื่นแต่เช้าแล้วซักผ้า แต่วันนั้นดันฝนตกนะคะทำให้นักเรียนเสียเวลาในการซักผ้า เราจะวางแผนลำดับขั้นตอนเพิ่มเงื่อนไข ดังนี้นะคะเขาก็เลยวางแผนว่าเฮ้ย วันนี้มันต้องซักผ้า แล้วก็ทำการบ้านว่ะ การซักผ้าซักอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องตากด้วยถูกไหมคะ แล้วก็ทำการบ้านด้วย เฮ้ย แล้วถ้าวันนั้นฝนตกล่ะ เราจะมีลำดับการทำงานอย่างไรดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มเลย เขาก็เลยมีการวางแผนไว้ตามนี้ค่ะ เริ่มต้นปั๊บ ตื่นเช้ามาปั๊บนะคะ เขาบอกว่าเช็คก่อนเลย ฝนตกไหม ฝนตกหรือไม่ ถ้าฝนตกจริงๆนะทำการบ้านก่อนอย่างแรกนะคะ แล้วจึงค่อยไปซักผ้าแล้วนำไปตาก แต่ถ้าฝนมันไม่ตกนะคะ ซักผ้าก่อนแล้วตากเลย จากนั้นค่อยมาทำการบ้านจบ อันนี้คือเป็นการวางแผนที่เราวางแผนมานะคะอ้าวแล้วทีนี้เราจะเขียน flow chart ได้อย่างไรนะคะ ก็อ่ะมาดู จากโจทย์ตรงนี้ค่ะ มันก็จะได้ flow chart เป็นอย่างนี้ เริ่มต้นเคยบอกแล้ว เอะอะจำอะไรไม่ได้ไม่รู้ ใส่แคปซูลเริ่มต้นมาให้ครูโมก่อน เอาไปแล้วนะคะ ได้ไปแล้วหนึ่งคะแนน หรืออาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า คะแนนนะคะ เริ่มต้นปั๊บเขาบอกเลยเงื่อนไขแรกฝนตกหรือไม่ เฮ้ย ฝนตกไหม มันคือการตัดสินใจถูกไหมคะ ในเมื่อเป็นการตัดสินใจก็ต้องเข้ามาแล้วแหละลูกเพชรนะคะ ฝนตกไหม ฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกครูบอกว่ารูปเพชรมันก็จะมีแขนยื่นออกไปสองทางถูกไหมคะทางที่หนึ่งเนี่ยมันต้องเงื่อนไขเป็นจริงฝนตกจริงๆนะ ฝนตกจริงๆนะคือข้อสองถูกไหมถ้าฝนตกจริงเราก็จะทำการบ้านก่อนการบ้านคือการทำการบ้านคือการกระทำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการกระทำเราก็เลยเอาสี่เหลี่ยมมาใช้หนึ่งสี่เหลี่ยมมีได้แค่หนึ่งการกระทำนะคะเพราะฉะนั้นก็หนึ่งสี่เหลี่ยมแรกก็จะเป็นทำการบ้านจากนั้นก็ซักผ้าจากนั้นก็นำผ้าไปตากแต่ถ้าฝนตกไม่จริงเราก็จะซักผ้าก่อนนะคะนำผ้าไปตากแล้วค่อยกลับมาทำการบ้านจากนั้นค่ะก็ใช้จุดเชื่อมต่อในการรวมแขนทั้งสองข้างเข้ามาด้วยกันนะคะแล้วก็จบ ง่ายๆแค่นั้นเองชิลมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้มีแค่นี้บางคนบอกเอ้าครูมีแค่นี้เหรอมีแค่นี้นะคะครูน่ะสอนแค่นี้แต่แบบฝึกหัดเราอ่ะมีสองใบนะคะใบที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเขียนความหมายของสัญลักษณ์ใบที่สองครูโมมีสถานการณ์ให้นะคะให้เด็กๆอ่านสถานการณ์นะคะแล้วก็เติมคำลงไปเติมคำเฉยๆ flowchart เขียนให้แล้วเติมคำให้ถูกแล้วกันนะคะบอกแล้วว่าวันนี้ง่ายๆเพราะว่ามันเป็นการทบทวนเฉยๆไปหนักหน่วงข้างหน้าโอเคสวัสดีค่ะ